สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Mister Alone วันนี้เราอยู่ Game One Piece Treasure Cruise วันนี้ผมก็จะมาแนะนำทีมผ่านโคลอสเซียมของจินเบกันนะครับ โดยทีมที่ผมใช้จะมีทีมไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันใน Game เลยนะครับ โดยทีมที่ผมใช้ทีมแรกนะครับ จะเป็นทีมของ ลูฟี่สเน็กแมนนะครับคู่ อันนี้เราก็จะเจอกับบอสของ วาดาซึมิกันนะครับ ด่านแรกให้เรา ตีตาม turn นะครับ เพื่อดอง ดองได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง turn นะครับ ส่วนด่านที่สองนะครับ ให้เราดอง turn เหมือนเดิมเลยนะครับ ตีตาม turn เราก็ดอง skill ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ skill ไม้ตาย max นะครับ ด่านที่สามนะครับ เราตีลูกน้องให้ตายนะครับ เหลือเต่าเพื่อฟาร์ม turn นะครับ เราก็ตีไปเลยเดี๋ยวผมจะตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราก็เหลือเต่าไว้หนึ่งตัวนะครับ เพื่อดอง turn นะครับ จังหวะนี้ให้เรากด skill ของ skill ของสโมเกอร์นะครับ เพื่อสลับ กับตันนะครับ สอง turn เราก็ตีไปเลยนะครับ เพราะว่า turn ต่อไป บอสมันจะใส่ skill ใส่เรานะครับ ใส่กัปตัน เราก็จะเจอกับฟานเดอร์เดคเคนนะครับ แล้วมันก็จะ buff โล่ ฟ้านะครับห้า turn แล้วก็โล่กันสถานะเพิ่ม turn นะครับ จังหวะนี้เราก็ใช้ skill ของจินเบนะครับ เพื่อ ล้าง buff เกาะฟ้านะครับ แล้วเราก็ตีไปครับ ธรรมดาไปหนึ่ง turn ก่อนนะครับ พอเข้า turn ที่สองนะครับ ให้เรากด skill ของลูฟี่นะครับ เพื่อ buff เพิ่ม chain นะครับ แล้วก็ buff ลูกแก้ว แล้วก็ buff perfect นะครับ แล้วเราก็กดตีได้เลยนะครับ ด่านต่อมาแล้วก็เจอกับบอสใหญ่กันแล้วนะครับ บอสวาดาซึมิ เริ่มมามันก็จะมีโล่ barrier perfect นะครับ แล้วก็จะทำให้ปิดกั้นตาบอดเรานะครับ จะทำให้เราตาบอด หลังจากนี้เราก็กด skill ของอูซบนะครับ เพิ่ม turn ศัตรูแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วกด skill ของลูกบิ๊กมัมนะครับ เพื่อล็อกลูกแก้ว แล้วกดลูฟี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อ buff พลังโจมตี หลังจากนี้เราก็กดให้ perfect นะครับ สี่ตัว เพื่อที่จะล้างโล่ buff perfect นะครับ ด่านต่อไปนะครับ จะเป็นด่านที่สอง ด่านแรกให้เราตีตาม turn นะครับ ดอง turn เหมือนเดิมนะครับ ดองได้หนึ่งถึงสอง turn ตัวทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมของ อาร์ โอ คิยินะครับ หกดาว แล้วก็ดอง turn ไปก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถตีตามผมได้เลยนะครับ ใช้ skill ตามผม เราก็ดอง turn ไปเรื่อยๆครับ เหมือนเดิม ด่านนี้เราก็ตีลูกน้องให้ตายนะครับ ตาม turn ไม่งั้นเราจะโดน buff ต่างๆใน Game นะครับเราก็ตีไปเรื่อยๆเลยด่านที่สามนะครับ ให้เราเหลือเต่าเพื่อดอง turn นะครับเราก็ตีตาม turn ไปเรื่อยๆนะครับ ดอง turn ไป นี่นะครับ ถ้าเราตีมันไม่ตายมันก็จะปิดการฮิวเรานะครับ เราจะฮิวไม่ขึ้น เราก็ดองมันครับ อันนี้เพื่อนของผมไม่ได้มีเลเวล skill ไม้ตายเต็มนะครับ เลยต้องดองดานนานหน่อยนะครับเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ด่านต่อมานะครับ ด่านรองบอสนะครับ เราก็จะเจอกับ เจ้าตัวนี้นะครับ เริ่มมามันก็จะปิดกั้น skill ไม้ตายเรานะครับสาม turn แล้วก็ buff กันเพิ่ม turn นะครับเก้าสิบเก้า turn เราก็ใช้ skill ของโบอาแฮนค็อกนะครับ เพื่อล้าง buff แล้วก็ล็อก สล็อตนะครับ แล้วก็กด buff อาร์ โอ คิยิหนึ่งตัวนะครับ แล้วกดโจมตีได้เลยนะครับ ด่านนี้นะครับให้เราจัดตัว ที่ล้างสถานะโซ่ไว้ล่างสุดนะครับ เพราะว่าถึงด่านบอสมันก็จะล็อกโซ่เรานะครับสี่ตัวข้างบนนะครับ นี่นะครับ เมื่อมันตามมันก็จะล็อกโซ่เรานะครับสี่ตัว แล้วถึงบอส บอสมันก็จะล็อกกัปตันเราทั้งสองตัวอีกนะครับ ทีมนี้นะครับควรที่จะมี ability โซ่เต็มนะครับ อันนี้ ability ผมไม่เต็มนะครับสำหรับโซ่ พอผมล้างแล้วก็จะเหลือ ล็อกโซ่สาม turn นะครับ อันนี้เราก็ดอง turn ไปก่อนนะครับ เพราะบอสมันจะเข้า turn ทุกๆสอง turn นะครับ เราก็ตีไปครับ บอสมันจะไม่โดน damage นะครับ สีเขียว สีเหลืองนะครับ สีม่วงนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ มันจะโดน damage จากสีฟ้าเท่านั้นนะครับ เราก็ดองไปก่อนนะครับ อีกหนึ่ง turn turn หน้าเราก็ใส่ buff ได้เลยนะครับ buff ของซันจีนะครับ กดได้เลย แล้วก็ buff ของ อาร์ โอ นะครับ แล้วกดตีได้เลยนะครับ เอาตัวสีฟ้าตีนเป็นตัวท้ายๆนะครับ เพราะว่าสีอื่นจะไม่ทำ damage ใส่บอสนะครับ ส่วนด่านต่อมานะครับ ด่านที่สาม เราจะใช้ทีมของคาตากุรินะครับ ซูเปอร์ไท ด่านแรกเราก็ดอง turn เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งถึงสอง turn ด่านที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นบอสที่สุ่มออกมานะครับ ถ้ามันออกมามันก็จะทำให้ skill ไม้ตายเราเต็มนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วเราเป็นลูกแก้วตรงสายนะครับ ด่านที่สามนะครับ เราก็จะเจอกับวาดะซึมินะครับ เริ่มมามันก็จะ buff โล่ฟ้านะครับ แล้วก็ปิดกั้น skill ไม้ตายเรานะครับ จังหวะนี้เราก็ตีธรรมดาไปนะครับ เพราะว่าวาดะซึมิตีไม่แรงนะครับ ตีประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเก็บ super type ของคาตาคุรินะครับ เราก็ตีไปจนกว่าโล่ฟ้าของมันจะหายด้วยนะครับ ทีมนี้ค่อนข้างชัวร์นะครับ เพราะว่ามี skill ของชิราโฮชินะครับ จะเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ แล้วก็จะลบ buff หนึ่ง buff นะครับ ออกไปจากทีม แล้วก็ buff ของคาตาคุริก็สำคัญเช่นกันนะครับ super type ด่านนี้นะครับ มันก็เริ่มมามันก็จะใส่สถานะช็อตให้เรานะครับ ตัวละห้า turn นะครับ แล้วก็จะมี buff เลือดเหลือหนึ่งนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ใช้ skill ของรอไปนะครับ เพื่อล้าง buff แล้วก็ super type ของคาตาคุรินะครับ แล้วก็ skill ไม้ตายของคาตาคุริ แล้วก็กด skill ของเอเนลนะครับ เพื่อตีนะครับ แล้วก็ตีไปได้เลยนะครับ เมื่อเราใช้ super type นะครับ มันจะทำ damage มหาศาลเลยนะครับ ใส่ศัตรู เมื่อศัตรูตายนะครับ มันก็จะเปลี่ยนลูกแก้วแล้วนะครับ เป็นลูกแก้วหัวกะโหลกนะครับ ทั้งสองตัวเลย จะเปลี่ยนตัวละซ้ายฝานะครับ ทั้งหมด เมื่อถึงด่านบอสนะครับ เราก็จะเจอกับจินเบนะครับ เริ่มมามันจะเปลี่ยนสีตัวเองเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วมันก็จะใส่ buff ที่ไม่ดีใส่เรานะครับสอง buff มันจะสุ่มออก buff นะครับ อันนี้ผมก็โดน buff ลูกกำปั้นนะครับ แล้วก็โดน buff ลดค่า chain นะครับ จังหวะนี้ผมก็กด skill ของนามินะครับ เพื่อ buff ล็อก chain นะครับ แล้วกด skill ของชิราโฮชิ and มันเชอรี่นะครับ เพื่อเปลี่ยนลูกแก้ว แล้วก็ล้าง buff ไม่ดีออกนะครับหนึ่ง buff แล้วกดเลือกได้เลยนะครับ ดีตรงนี้แหละครับ แล้วเรากด skill ของคาตาคุรินะครับ เพื่อ buff โจมตีเมื่อศัตรูโดนเพิ่ม turn นะครับ แล้วก็กด super type ได้เลยเพิ่ม turn ศัตรู โดยไม่ติด debuff นะครับ เราก็ตีได้เลยครับ